ถนนสายนี้ไม่มีชื่อบนแผนที่ มันโผล่ขึ้นมาระหว่างทางกลับบ้านของต้น หลังจากเลิกงานกลางดึกกว่าปกติ จี พี เอส พาเขาเลี้ยวเข้าเส้นทางใหม่ไปโดยไม่รู้ตัว ต้นขับไปเรื่อยๆ ถนนแคบมีหมอกลงหนา และไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ เขาเริ่มเห็นเงาคนยืนข้างถนนเป็นระยะระยะแต่พอขับเข้าไปใกล้เงานั้นก็หายไป เมื่อเขามองไปที่กระจกมองหลังก็มีบางอย่างผิดปกติ เขาเห็นผู้หญิงผมยาวนั่งอยู่เบาะหลังทั้งที่รถว่างเปล่า ไฟหน้ารถเริ่มกระพริบต้นเหยียบคันเร่งหนี แต่ไม่ว่าเขาจะขับไปไกลแค่ไหน เขาก็กลับมาจุดเดิมเสมอ ตรงป้ายข้างทางเก่าๆที่เขียนว่า ห้ามผ่านหลังเที่ยงคืนผู้ฝ่าฝืน จะไม่มีวันกลับออกไป ต้นตะโกนลั่นรถ
เฮ้ย
หมุนพวงมาลัยกลับหลังหันรถทันทีเพื่อที่จะเสี่ยงขับย้อนทาง
ทันใดนั้น
เสียงผู้หญิงกระซิบดังขึ้นข้างหู
มันสายไปแล้ว
รุ่งเช้าตำรวจพบรถของต้นตกอยู่ข้างทางบนถนนที่ไม่มีใครใช้มาสิบปี ในรถว่างเปล่า แต่เข็มขัดนิรภัยฝั่งคนขับยังถูกล็อกแน่น เหมือนเคยมีใครนั่งอยู่แต่หายไป